ทักทายชาว Mir 4 ทุกๆคนนะครับก็กลับมาพบกับผม Bus Station เช่นเคยนะเดี๋ยววันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆนะมาบอกต่อกันเกี่ยวกับว่าถ้าเกิดเรา 60 แล้ว มันดีต่อตัวละครเรายังไงบ้างนะ 60 นี้ไม่ใช่อายุนะครับหมายถึงว่าถ้าเกิดเราเลเวล 60 แล้วก็มีค่าพลังรบที่มากกว่า 60,000 ขึ้นไปเนี่ย มันมีข้อดีอะไรบ้าง แล้วถ้าเข้าไปดูในกลุ่มของ Mir 4 นะครับก็จะเห็น 2 อาชีพที่กำเนิดขึ้นมาใหม่เพราะเกมนี้เลยนะอาชีพแรกนะครับก็คืออาชีพรับจ้างเก็บเลเวลแล้วก็ในส่วนของอาชีพที่2นะครับเห็นมีมาแต่ว่าไม่ได้มาบ่อยนะก็คืออาชีพแก้หัว <laughs> มีรับจ้างแก้หัวแดงแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเลเวล60แล้วแล้วก็สามารถดันพลังรบเนี่ยขึ้นไปได้มากกว่า 60,000 แล้วเนี่ยมันดียังไงให้เรามาที่หัวข้อภารกิจนะอย่างแรกเลย เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะผมแนะนำว่าให้เราเปิด map ไปเรื่อยๆนะทำภารกิจเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆจนไปจอดอยู่ที่หุบเขามรณะส่วนล่างนะครับท่านผู้ชม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมาถึงที่นี่คุณสามารถหยุด stop ได้แบบพักยาวๆเลยนะเพราะว่าหากคุณไปต่อนะครับมันจะค่อนข้างฝืนตัวละครละ คุณจะหยุดอยู่ได้ตรงนี้แหละครับแบบสบายๆไม่ฝืนมากแล้วจะบอกนะครับว่าการมาฟาร์มทรัพยากรในพวก map เหล่านี้มันจะได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในส่วนของภารกิจที่ได้แร่เหล็กดำทุกคนดูตรงนี้นะครับ พลังรบขั้นต่ำเนี่ยมันกำหนดไว้ที่ 45,000 แล้วของที่ได้เนี่ยดูนี่นะครับปกติ1 map เนี่ยมันจะรับได้แค่1ภารกิจคือมันจะมีแค่ภารกิจเดียวอะที่เป็นพวกเนี้ย นะครับแต่ว่าไอ้ map พวกเนี้ยมันมี2ภารกิจให้รับเลย สบายเลยนะครับอยู่ map เดียววิ่งไปวิ่งมาไม่ต้องวิ่งไปไกลนะ นี่นะครับรับพร้อมกัน2ภารกิจได้เลยแล้วจะบอกว่ามันดีมากๆเลยนะคือพอเราอัปเกรดตัวละครขึ้นมาจนมาถึง map พวกนี้ได้เนี่ยบอร์ดมันจะน้อยลงพวกบอร์ดเนี่ยมันจะไม่มีปัญญาทำตัวละครขึ้นมาเป็นเลเวลสูงๆแล้วก็อัปเกรดอุปกรณ์ได้ขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการฟาร์ม ภารกิจรายวันที่ได้แร่เหล็กดำเนี่ยคุณจะฟาร์มค่อนข้างสบายกว่าตอนที่คุณอยู่ที่วิหารปีศาจกระทิง พวกนั้นน่ะคือคนมันเยอะมากๆผมเห็นแต่ละคนโพสต์ในกลุ่มนะครับแบบว่าโอ้โห คือม่อนไม่ทันจะเกิดเลยตายหาไปหมดแล้วแบบนั้น มันท้อนะครับ บางวันเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นนะ ครึ่งวันยังไม่เสร็จเลยภารกิจนะครับมันก็ไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นจริงไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันดีมากๆเลยคือมันจะได้ตัวนี้ด้วยนะครับมีภารกิจที่ได้แร่2ตัวนี้ด้วยนะ ไอ้แร่ตัวนี้มันค่อนข้างจะหาง่ายอยู่โอเคไม่มีปัญหาแต่ไอ้แร่ตัวนี้นะครับมันค่อนข้างจะหายากทีเดียวในส่วนของทองคำขาว ใครนึกไม่ออกว่าทองคำขาวเอาไว้ทำอะไรมันเอาไว้ตีพวกเครื่องประดับขั้นฟ้านะครับที่เราใส่กันนี่นะครับเครื่องประดับตั้งแต่ตรงนี้เลย เนี่ยสร้อยแหวนเนี่ยนะครับ3ชิ้นเนี้ย ใช้ทองคำขาวหมดนะ แล้วมันค่อนข้างจะหายากมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม แต่หลังจากนี้ไปนะครับเมื่อเราเปิด map พวกนี้ได้แล้ว เราก็จะสามารถเลือกทำได้วันละ 3 ครั้งกันเลยทีเดียว แปลว่า 1 วันเราจะได้ 12 ก้อนเลยนะครับ อาทิตย์หนึ่ง 12 7 84 ก้อน นี่ตีอาวุธได้ชิ้นหนึ่งเลยนะ 84 ก้อนเนี่ย ปกติมันใช้แค่ 75 ก้อนนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย แล้วถ้าขยับขึ้นมาเป็นหุบเขามรณะส่วนบน ก็คล้ายๆกันนะครับ เห็นไหม แร่เหล็กดำ มีให้เลือกทำ2ภารกิจนะครับ เห็นไหม แล้วจะบอกว่า map พวกนี้นะครับ ม่อนไม่ได้ยากนะ มี map เดียวที่ม่อนยากมากๆ ก็คือในส่วนของหุบเขาวงกตเนี่ย จะเป็นที่ที่ม่อนเนี่ยยากสุดๆแล้ว แต่ในส่วนของภารกิจภาคสนามตรงนี้นะครับ ที่มีชื่อว่าสนามเนี่ยม่อนจะไม่ยาก แล้วเลือดมันไม่เยอะ เลือดมันจะประมาณ ถึงแม้ว่าพลังรบ 40,000 ก็จริงนะ แต่ว่าเลือดมันจะประมาณ 6,000 ถึง 8,000 ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าข้ามไปที่โดดไปที่เขาวงกตเนี่ย เลือดม่อนจะประมาณ 10,000 อัพ แล้วกว่ามันจะตายนะครับ โอ้โห กว่าจะเก็บครบอ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อดีอย่างที่2กันบ้างนะครับ ในส่วนของทรัพยากรในการอัพสภาวะร่างกาย แล้วก็พลังชีพเนี่ย คุณจะหาได้มากขึ้น คือเมื่อเราไปตีม่อนที่มันเลเวลสูงขึ้น ไม่ใช่ว่าของที่เราจะได้ก็จะอยู่เหมือนเดิมนะ เป็นพวกขั้นเขียวอะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่นะครับ มันจะมีโอกาสเริ่ม drop ของฟ้าแล้ว อย่างไอ้เสี้ยวเขาเดี่ยวอันหายากเนี่ย ผมเห็นหลายๆคนโพสต์ลงในกลุ่มนะครับว่าเฮ้ย ตรงไหนมัน drop บ้าง บอกเลยว่า map สูงๆเนี่ย drop เกือบทั้งหมดนะครับ ยิ่งถ้าเราใส่พวกสัตว์วิญญาณเข้าไปที่เพิ่มอัตราการ drop เนี่ย มันก็จะได้เยอะขึ้น นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ในส่วนของพลังชีพ ไอ้พวกยาหยินยาหยางต่างๆเนี่ย เราก็สามารถที่จะ drop เป็นขั้นฟ้ามาได้เลยนะ จากที่แต่เดิมถ้าเรายังเลเวลไม่เยอะ มันก็จะ drop แค่พวกชั้นดีก็คือขั้นสีเขียวนะครับ แต่ว่าพอเราขยับ อัพสเปคขึ้นมาได้เมื่อไหร่ เราก็จะมีโอกาสได้ของฟ้าเนี่ยเยอะขึ้นเลย เท่านั้นยังไม่พอนะครับในส่วนของหินเวทแสงจันทร์แล้วก็หินปีศาจสีน้ำเงินเนี่ย มันก็ drop เยอะด้วยเช่นกัน แต่ว่ามันไม่ได้ drop เป็นขั้นฟ้ามาเลยนะ มันจะ drop มาเป็นในส่วนของชั้นดีนะครับ แล้วก็เราไป craft ขึ้นมาเป็นขั้นฟ้าอีกทีนึง มันค่อนข้างจะได้เยอะเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมว่าเนี่ย ผมปล่อยฟาร์ม map พวกนี้แล้วมันได้ขึ้นมาแล้วเราก็เอามา craft อีกทีนึง คือขั้นธรรมดามันก็ได้เยอะแล้วนะ หินเวทแสงจันทร์ธรรมดาแล้วก็อัพขึ้นมาเป็นพิเศษ จากนั้นก็มา craft ขึ้นมาเป็นขั้นฟ้าอีกทีนึง แล้วทีนี้ผมมี trick ดีๆมาฝากนะในส่วนของการที่เราจะเอาตัวไปปล่อยฟาร์มหาของหาทรัพยากรในการอัพค่าพลังต่างๆของเราเนี่ย จะเอาไปปล่อยฟาร์มที่ไหนดี เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ทุกๆคนเคยสังเกตไหมครับใน map เวลาเราคลิกเข้ามาเราจะเห็นสีเขียวบ้าง สีฟ้าบ้าง สีแดงบ้าง ตรงนี้มันมีความหมายของมันอยู่นะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะ ถ้าเป็นในส่วนของสีเขียว สีเขียวมันหมายถึงมีอัตราการ drop ที่ ไม่มาก แต่มันก็ drop นะครับ ถัดขึ้นมาที่ดีกว่าสีเขียวก็คือสีฟ้า พวกนี้จะมีอัตราการ drop ของที่มากกว่าสีเขียว และถัดขึ้นมาอีกก็จะเป็นในส่วนของสีแดง สีแดงก็จะมีอัตราการ drop ของที่ดีกว่าสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เอาตัวไปฟาร์มที่มันไม่ใช่เป็นแหล่งที่มันเป็นสีต่างๆเนี่ย คุณจะสังเกตได้เลยนะว่าของที่ drop ได้เนี่ยมันจะน้อยมากๆ คือบางทีแทบไม่ drop เลยก็มี ลองเอาตัวไปปล่อยไว้ช่วงที่คุณนอนนะครับ แล้วลองเปรียบเทียบกันดูระหว่างเอาไปไว้พื้นที่ที่ไม่มีสี กับเอาไปไว้พวกสีเขียว สีฟ้า สีแดงแบบนี้ ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่ามันได้เยอะกว่าจริงไหม แล้วที่สุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของพื้นที่สีเหลืองตรงนี้นะครับ จะมีอัตราการ drop ของเนี่ยเยอะที่สุด เยอะกว่าสีเขียว สีแดง แล้วก็สีฟ้านะ แต่ว่าพวกนี้ จุดพวกนี้นะครับ มันจะไปตรงกับพวกภารกิจรายวัน ข้อเสียของมันคือคนจะเยอะ คนก็จะเที่ยวมาเดิน quest อยู่เรื่อยๆอะครับ การที่เราจะปล่อยตัวไปฟาร์มเนี่ย โอกาสที่เราจะได้ตีปิดม่อนเนี่ย มันก็จะน้อยลง ก็ต้องยอมรับข้อเสียตรงนี้นะ แต่ว่าอัตราการ drop ของมันก็จะไล่ไปตามนี้แหละครับ แล้วพื้นที่สีเหลืองเนี่ย น่าจะมีแค่ในส่วนของสนามเขาวงกตเท่านั้น เพราะว่าเขาวงกตเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ม่อนมีความยากที่สุดแล้ว ทั้งในส่วนของพลังค่า HP เนี่ยก็เยอะนะครับ แล้วยังมีในส่วนของ ความถึกของม่อนเนี่ยสูง ถ้าใครที่ปล่อยฟาร์มพื้นที่เขาวงกตเป็นประจำเนี่ยจะรู้ดีนะครับว่าม่อนเนี่ยมันเก่งมาก มาถึงข้อดีอย่างที่ 3 กันบ้างนะครับ ก็คือในส่วนของฟังก์ชัน raid แล้วก็ฟังก์ชันการจู่โจมบอสเนี่ย คุณจะสามารถเลือกทำได้มากขึ้น ผมแนะนำเลยนะครับว่า มันเป็นกิจกรรมที่คุณจะต้องลงทุกวันนะ เพราะว่ามันจะได้ทรัพยากรมาใช้ในการอัปเกรดตัวละครเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วในส่วนของรางวัลครั้งแรกที่เราลงผ่านนะครับ พวกนี้มันดีมากๆเลย โอกาสที่เราจะได้ชุดฟ้ามาใส่แบบครบชุด หรือว่าเอาไปตีพัฒนาขั้นของอาวุธเราเนี่ย มันก็จะมีมากขึ้นไปด้วย ที่สำคัญนะมันยังได้ในส่วนของทรัพยากรในการไปอัพพลังชีพหรือแม้แต่ สภาวะร่างกายด้วยนะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ถ้าเกิดเราเข้ามาที่แคลนของเรานะ แล้วคลิกมาที่สำรวจนะ มันยังมีอีก 2 กิจกรรมที่ให้เราทำเช่นกัน ก็คือในส่วนของบอสแคลนอันเนี้ยจะเริ่มในวันเสาร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของการท้าดวลเผ่าเนี่ยจะเริ่มในวันอาทิตย์ สิ่งที่คุณจะได้จาก 2 ภารกิจนี้นะ ทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์นะครับ ก็คือไอ้เจ้าเนี่ย มันสามารถสะสมแล้วก็เอาไปแลกเป็นสัตว์แดงได้นะครับท่านผู้ชม ใครที่เปิดกาชาแล้วไม่เคยจะได้เลย คุณก็สามารถที่จะ สะสมพวกนี้แล้วเอาไปแลกได้นะครับ บอกเลยว่าการมี clan เนี่ยค่อนข้างจำเป็นมากๆนะ แล้วก็พยายามเลือก clan ที่แบบว่า คน active อยู่ใน clan เนี่ยเยอะๆนะ มันจะส่งผลดีต่อเราเนี่ยมากๆเลย มาต่อกันที่ข้อดีอย่างที่ 4 กันบ้างนะครับ ก็คือในส่วนของดินแดนยอดฮิตจัตุรัสเวทมนต์นะครับ เมื่อคุณพัฒนาตัวละครขึ้นมาได้สูงขึ้น โอกาสที่คุณจะเข้าไปยัง ชั้นต่างๆเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้น แล้วบอกเลยนะครับ ยิ่งชั้นสูง ทรัพยากรที่ได้เนี่ยก็จะมากขึ้นตามไปด้วย อย่างเช่นถ้าคุณเพิ่งเป็นผู้เล่นที่ขยับจาก 1F มา 2F นะครับ การเข้าไปฟาร์มทองแดง ฟาร์มศิลาเวท ฟาร์มค่าประสบการณ์เนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้ไอ้พวกเนี้ยเป็นชิ้นสีฟ้าแล้วนะครับ หลังจากที่คุณ drop แค่ขั้นสีเขียว พอคุณขยับขึ้นมาเป็นชั้น 2 เมื่อไหร่ มันจะเริ่มได้สีฟ้าแล้วครับท่านผู้ชม นี่นะมันจะเป็นประมาณเนี้ย ไอ้เศษพวกเนี้ย เรามีโอกาสที่จะได้สีฟ้านะ ตั้งแต่ชั้น 2 ขึ้นไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับสายขุดแร่นะครับ ที่ชอบเข้าไปขุดแร่เหล็กดำในจัตุรัสเวทมนต์เนี่ย คุณก็สามารถที่จะขยับชั้นขึ้นไปได้สูงขึ้น แล้วยิ่งชั้นสูงขึ้นนะครับ เจ้าที่ก็จะแรงขึ้นตามไปด้วยนะ แต่ว่าทรัพยากรที่ได้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะ มันได้เยอะกว่า ชั้นระดับต้นๆเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็ถ้าใครที่เข้าไปฟาร์มพวกทองแดง พวกศิลาเวทอยู่เป็นประจำ หรือแม้แต่ค่าประสบการณ์ จะรู้ว่าแค่ชั้น 1F เนี่ยม่อนมันก็มีความยากในระดับหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่คุณอัปเกรดขึ้นมาเป็นชั้น 2F เมื่อไหร่ ม่อนมันก็จะเริ่มต้นที่เลเวล 40 ถ้าคุณเลเวลไม่สูงมากนะครับ แล้วพลังรบคุณก็ไม่ได้สูงมาก ตอนที่ม่อนเข้ามารุมคุณนะครับ คุณอาจจะตายได้เลยนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเมื่อเราตั้งใจเข้าไปฟาร์มของความหน่วงของเวลานะครับ ในส่วนที่เราปิดม่อนไปเนี่ย มันต้องรวดเร็วด้วยนะ ของมันถึงจะมีโอกาสได้เยอะนะครับ ยิ่งเรามีโอกาสฆ่าม่อนได้เยอะมากเท่าไหร่ โอกาส drop ของเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นนะครับ พยายามอย่าฝืนตัวเองนะ อย่าก้าวกระโดดมากจนเกินไปนะครับ เพราะคุณจะเสียเวลาในการปิดม่อน แล้วของที่คุณจะได้เนี่ยมันก็จะน้อยลง พยายามเลือกห้องที่เราสามารถสู้ไหว อย่างผมเนี่ยพออัปเกรดตัวละครขึ้นมาเป็นเลเวล 60 ปุ๊บเนี่ย ผมก็ขยับขึ้นมาเป็นชั้น 2F นะครับ แล้วก็อยู่ได้แค่ห้อง 1 กับห้อง 2 เท่านั้นนะ เพราะว่าขยับไปห้อง 3 เนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับ แค่ห้อง 2 เนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยม่อนมันยากแล้วนะ เราเริ่มปิดม่อนได้ช้าลง เราก็กลับมาที่ห้อง 1 นะครับ ทรัพยากรที่เราได้เนี่ยมันก็เยอะกว่าที่เราไปอยู่ห้อง 2 เนื่องจากมันความหน่วงในการปิดม่อนเนี่ยมันช้าลง มาต่อกันที่ข้อดีอย่างที่ 5 กันบ้างนะครับ ในส่วนของดินแดนยอดฮิตเช่นกันก็คือยอดเขาลับแล คุณมีโอกาสที่จะไปยอดเขาลับแลในชั้นสูงๆได้นะครับและยิ่งไปสูงเท่าไหร่นะครับของที่ได้เนี่ยก็จะดีตามไปด้วย คือถ้าคุณเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้ฟาร์มมาฟาร์มม่อนในยอดเขาลับแลนะการที่คุณไปชั้นสูงๆทรัพยากรที่หาได้เนี่ยจะเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับอย่างเช่นแร่เหล็กดำหากคุณไม่พัฒนาตัวละครเลยนะคุณก็น่าจะเข้าได้แค่ชั้น1ถึงชั้น3แค่นั้นนะครับแล้วไอ้3ชั้นแรกเนี่ยผมยกตัวอย่างสีฟ้าเลยแล้วกันเวลาเราไปขุดแร่สีฟ้ามันจะได้ราวๆประมาณ80ไปจนถึง120ประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คุณสามารถขึ้นมาขยับขึ้นมาเป็นชั้น 5F ขึ้นไปเนี่ยไปจนถึงชั้น 6F เชื่อไหมครับว่าแค่คุณวิ่งเข้าไปขุดแร่ที่มันเป็นสีฟ้า คุณจะได้รอบละ150เลยนะครับเฉลี่ยนะ ไม่ใช่150เป๊ะๆนะครับมันก็จะมีขึ้นลงบ้าง140กว่าๆ150บางทีโดดไป170ก็มีบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณมาขุดชั้น 5F หรือชั้น 6F เนี่ย1กองสีฟ้านะคุณจะได้ประมาณ 10,000 กองละ 10,000 นะครับ1กองใช้เวลา10นาทีประมาณนี้ถ้าคุณมีสัตว์วิญญาณช่วยนะ แปลว่าครึ่งชั่วโมงนะครับตั๋ว1ใบคุณจะได้3กองก็แปลว่า 30,000 แล้วนะ บวกเข้าไปอีกตั๋วอีก1ใบอีกครึ่งชั่วโมง คุณก็จะได้อีกประมาณ3กองนะครับอันนี้ยกตัวอย่างแค่สีฟ้านะคุณก็จะได้อีก 30,000 รวมเบ็ดเสร็จนะครับ 60,000 ต่อวัน เนี่ยครับที่ผมบอกว่าคุณจะมองเห็นลู่ทางในการหารายได้เนี่ยมากขึ้นแค่คุณมีการพัฒนาตัวละครให้มันสูงขึ้นนะครับอย่าหยุดอยู่กับที่ ใครที่บอกว่าเลเวล40สามารถขุดได้ไม่จริงนะครับ ตอนนี้ต้อง60 up แล้วนะ40อยู่ได้แค่ในฝันนะครับ ตื่นขึ้นมาเจอความจริงเนี่ยต้อง60แล้วแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับในส่วนของชั้น 5F แล้วก็ชั้น 6F เนี่ยเวลาเราไปฟาร์มสมุนไพรนะครับ มันมีโอกาสที่จะได้สมุนไพรชั้นสูงนะครับ ที่มันชื่อว่าโสมหิมะ ไอโสมหิมะเนี่ยมันใช้ในส่วนของฟังก์ชันการฝึกฝนลำพังที่เมื่อเราเลเวล70มันก็จะเปิดให้เราเข้าไปอัพแนะนำว่าให้เข้ามาสะสมตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ใครที่สามารถพลังลบเนี่ยเข้าชั้น 5F กับชั้น 6F ได้มาเลยนะครับ มาฟาร์มสมุนไพรหาโสมหิมะพันปีเอาไว้ ผมเชื่อว่ามันได้ใช้แน่นอนแล้วก็น่าจะได้ใช้เยอะมากๆแล้วที่สำคัญนะเวลาคุณไปเปิดหีบ ในชั้น 5 กับชั้น 6 เนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้ ของขั้น epic ก็คือของขั้นสีแดงนั่นเอง ได้ทั้งสีฟ้าสีแดงนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะถ้าคุณไปฟาร์มในส่วนของแก่นพลังงานนะครับไอ้แก่นพลังงานเนี่ยถ้าคุณอยู่ชั้นระดับต้นๆคุณไปฟาร์มสีทอง คุณจะได้ประมาณรอบละ 200-300 ประมาณนี้นะครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณขยับมาเป็นชั้น 5 กับชั้น 6 คุณจะได้รอบละประมาณ 500 ไปจนถึง 700 เลยนะ ประมาณนี้นะครับ มันดีมากๆเลยนะ กองหนึ่งคุณได้แบบเกือบ 50,000 เลยนะ ในส่วนของแก่นพลังงานนะครับ มาต่อกันที่ข้อดีข้อที่ 6 กันบ้างนะครับ ก็คือว่าคุณจะมีลู่ทางในการขุดแร่เนี่ยมากขึ้น จากเดิมที่คุณขุดได้แค่บีชอนนะครับ ตอนนี้คุณก็จะอัปเกรดขึ้นมาสามารถขุดได้ที่หุบเขาอสรพิษเร้นลับแล้ว แล้วหุบเขาอสรพิษนะครับ ก็จะ มีบอร์ดเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้เยอะ แล้วก็ไม่ได้กลายพันธุ์เหมือนพวกบีชอนนะครับ คือมันยังพอมีลู่ทางในการที่เราจะแทรกเข้าไปขุดได้อยู่ แต่ถ้าบีชอนเนี่ย ผมมองว่าตอนนี้มันอยู่ไม่ได้แล้ว ทางผู้พัฒนาไม่ได้มีการ แก้ไขอะไรให้มันดีขึ้นนะครับ แล้วที่สำคัญตอนวันนี้ผมเห็นเลยนะว่าบอร์ดเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองก็คือไม่สามารถทำอะไรมันได้แล้วนะครับ invisible นะ ต่อไปก็จะเป็น impossible นะครับ <laughs> ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ <laughs> คือถ้าเราเข้าไปเดินในหุบเขาอสรพิษ เราก็จะเห็นว่ามันจะไม่ค่อยมีคนมายืนแบบ สับเปลี่ยนไปมา แบบว่ามายืนเฝ้าหนึ่งกองประมาณ 3-4 คนอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นบีชอนเนี่ยมันจะมีแบบว่า1กองมีมาเฝ้าประมาณ 3-4 คน ก็คือมีตัวที่คอยสะกิดเรา ตัวที่คอยรอเสียบอะไรแบบนี้นะ บางทีก็มุดมาจากไหนไม่รู้ แต่ว่าถ้ามาที่หุบเขาอสรพิษนะครับ จะเริ่มไม่เห็นแบบนั้นแล้ว อาการแบบนั้นจะเริ่มไม่มีให้เห็น ก็คือจะกองใครกองมันเลย อ่ะ แล้วนี่ก็คือบรรยากาศในส่วนของจุดฟาร์มแร่นะครับ หุบเขาอสรพิษเร้นลับชั้น2 ก็ค่อนข้างที่จะคนเยอะมากๆเลยนะ เห็นไหมวิ่งกันไปวิ่งกันมานะครับท่านผู้ชม ผมก็ดูไม่ออกหรอกนะว่าอันไหนบอดอันไหนไม่บอด แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นตัวของเจ้าของเหมืองเกือบทั้งหมดเลยนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยแทบไม่มีชื่อภาษาไทยเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมว่ามีอยู่แค่เนี่ย นอกนั้นเป็นแคลนแบบจีน น่าจะเป็นพวกจีนพวกเวียดนามพวกฟิลิปปินส์อะไรพวกนั้นนะ เห็นไหมครับ แย่งกันโอ้โหเยอะมากเลยอ่ะ ผมไม่สามารถอยู่ได้นาน ไปกว่านี้นะ เพราะว่าเจ้าที่เขาค่อนข้างจะแรงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย